ซึ่งกันและกันได้ คุณผู้ชมครับทันใดนั่นเอง วิรุฬจำบัง จึงได้ใช้ผ้ากระเทียดที่โพกศีรษะ กำบังกายหายตัวขี่ม้า นิลพาหุ เพื่อจะขับไล่ เข็นฆ่า วานอนทัพของพระราม ติดตามรับชมกันต่อไปครับท่านด้วยผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีห้องชาวคณะโขนสดพระราชทานพิชัยวิไลศิลป์ ให้ความสำราญคุณคุณไม่รับชม พร้อมด้วยระบบไฟประกอบการแสดง อย่างสวยสด งดงามทันสมัย คุณผู้ชมครับ พบกับการขี่ม้า ในระบบไฟสามมิติ นะฮะ ให้ท่านได้รับชมเป็นคณะแรกของเมืองไทย นะฮะฉากไฟแสงสีสวยสดงดงามทันสมัย รับรองครับถ้าคณะใดมี พิชัยวิไลศิลป์ยินดีครับไม่รับเงินเจ้าภาพนะฮะ ฉะนั้น พัฒนาการผลงานการแสดงหน้าเวทีฉากไฟแสงสี พร้อมด้วยเครื่องแต่งกายทันสมัย นะฮะ ฉะนั้น ท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับชม ถ้าการแสดงเป็นที่ประทับใจ ต้องการจะติดต่อนะฮะไปแสดงประดับเกียรติในงานของท่าน จะเป็นงานอะไรก็ได้ครับ เป็นงานมงคล งานบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพ นะหรือบรรจุอัฐิ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ฉลององค์กฐิน งานประจำปีวัดวาอารามต่างๆเชิญครับติดต่อได้ที่สำนักงาน แปดทับสี่ สุขุมวิท สี่สิบแปด หลังธนาคารออมสินพระโขนงกรุงเทพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง สี่ ห้า หก แปด รับประกันคุณภาพถนนราคาเป็นกันเองครับ
เชือกครบเรียกมาครับนี่เสียงม้าไหมครับ
นะพิชัยวิไลศิลป์เพื่อจะนำผลงานการแสดงศิลปะของไทยประเภทโขนสดออกเผยแพร่ทั่วทั้งประเทศ
เสียงฝีเท้าม้านะครับ
ให้บรรดาเยาวชนรุ่นหลังได้สัมผัสรู้จัก กับศิลปะของไทยอีกแขนงหนึ่ง นะครับซึ่งกำลังจะสูญหายไป และวิชัยวิไลศิลป์ก็พยายามจะฟื้นฟูนะฮะขึ้นมาเพื่อให้สนุกสนานด้วยการแสดงด้านหน้าเวทีจะเป็นฉากไฟแสงสีประกอบการแสดงก็ทันสมัยใหม่อยู่เสมอ นะฮะ
หนุมานหลาน
คุณคงจะได้เห็นด้วยตาของคุณท่านเองในขณะนี้แล้ว
ระวังร่างกายไว้ดิหนุมาน
คุณผู้ชมครับในขณะที่วิรุฬจำบัง ได้กำบังกายหายตัว ขี่ม้านิลพาหุ นะ ที่วานอนทั้งหลายทัพของพระรามไม่เห็น นะ ร่างของวิรุฬจำบัง นะเป็นฝ่ายเสียเปรียบวิรุฬจำบังก็พยายามหาจังหวะ ซึ่งจะส่งมาแล้วก็เข่นฆ่า วานอนฐานพระราม ลมหายตายไปทีละตนสองตน โดยที่ ทัพของพระรามไม่เห็นร่างของวิรุฬจำบัง เชิญติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับ ยิ่งดึกมันยิ่งสนุกครับนะยิ่งนานก็ยิ่งสนุกนะไม่ว่าเป็นฉากประกอบการแสดง แสงสี และนักแสดงทุกนายทุกนาง นะครับ ไม่ได้แสดงกันแบบนะฮะ สุกเอาเผากิน นะฮะมันจะเสียชื่อศิลปะของไทยประเภทโขนสด ฉะนั้น ชมกันต่อไปครับ เห็นไหมล่ะครับว่าฉากประกอบการแสดงแสงสี ฮะสวยสดงดงามทันสมัย นักแสดงก็ชำนาญแคล่วคล่องว่องไวเชี่ยวชาญเวทีเครื่องแต่งกายนะฮะเครื่องแต่งกายก็ใหม่เอี่ยมทุกชุด นะฮะ พร้อมด้วยวงปีพาท นะฮะบรรเลง ก็พังพร้อม นะฮะซึ่งเป็นวงปีพาทประจำทีมงานของคณะไทยเจริญ ซึ่งเป็นวงปีพาทชั้นดีมีมาตรฐาน นะท่านต้องการจะติดต่อ นะวงปีพาทก็ได้นะครับจะเป็นวงปีพาทเครื่องมอญ นะจะเป็นห้าโค้ง หกโค้งเก้าโค้ง นะก็มีบริการให้ท่านได้ ติดต่อไปประดับบรรเลงในงานของท่าน โดยถนนราคาก็เป็นกันเองเช่นเดียวกัน นะสำหรับวงปีพาทของคณะไทยเจริญนะครับชมกันต่อไปครับในเมื่อพระรามแลเห็นว่าอากาศมืดมิด
เสียอนุชาของพี่ บัดนี้เราสวาวานอนไล่ติดตามวิรุณจำบังมาแต่เหตุใดยายจึงเงียบเสียงลงนะน้อง
พระองค์จะทำยังไง
ก็มันก็แปลกใจเหมือนกันพระเจ้าข้าพระเชษฐาว่าเหล่าสวาวานอนทั้งสิบแปดมงกุฎอ่ะหายหน้าหายตาไปไหนหมด เดี๋ยวก้าวมันฉันลองดูพระเจ้าค่ะ
ลองดูสิน้องช่วยกันค้นหาเหตุใดยายจึงเงียบเสียงไปคำแหงหนุมาน ท่านพิยาสุครีพ องคต ฮะ นี่อะไรกันเนี่ย เหล่าสวาวานอนล้มตายเกลื่อนหมดเลย
คุณผู้ชมครับ ในเมื่อพระรามพระองค์ได้แลเห็นทหารหารวานอนทั้งสิบแปดมงกุฎของพระองค์น่ะได้สิ้นชีวิตไปอีกครั้งหนึ่งทั้งกองทัพพระองค์จึงทรงพระกันแสงร่ำไห้ พระองค์จะรู้ได้ยังไงจะเห็นร่างวิรุฬจำบังได้อย่างไรพระองค์เพียงได้ยินแต่เสียงฝีเท้าม้าของวิรุฬจำบังเท่านั้นพระองค์จะทำยังไงเชิญติดตามรับชมการแสดงต่อไปครับ
เราสวามาสินภูมิน สาว เกิดสิ่งใด กันเรา เราวานอน พญาสุครีพ ขมเหงหนุมานองคต เจ้าถูกใครเข็นฆ่า มามวยมอน
ครับได้ยินเพียงเท้ามานะได้ยินเพียงฝีเท้ามาอากาศก็มืดมิดครับด้วยอำนาจฤทธิ์ของวิรุฬจำบัง
พระผู้ทรก็ทรง สอง กา
จนปัญญา หมดความสามารถ พระองค์ทรงพระกันแสงร่ำไห้คุณผู้ชมที่รักและเคารพครับ รามรักทั้งสองพี่น้องสูญเสียไพร่พลทหารทั้งสิบแปดมงกุฎสิ้นชีวิตพระองค์จะคิดอย่างไรใครจะช่วยพระองค์ได้ เชิญติดตามรับชมต่อไปครับ
แม้แต่วี่แววของศัตรูก็ไม่เห็นจะได้ยินก็แต่เพียงเสียงฝีเท้ามา ท่านโหรา ท่านโหราพญาวิเภก
ในที่สุด
พระเจ้าค่ะ
พระองค์ก็นึกขึ้นได้ว่าพระองค์
ท่านโหรา
พระเจ้าค่ะ
ท่านลองมองไปสิ สวาวานอนทั้งสิบแปดมงกุฎพร้อมด้วยผลไพ่
จึงนึกถึง
ต่างล้มตายกันกาดเกลื่อนเป็นเพราะเหตุใดการท่านโหรา
พระองค์จึงนึกถึงโหราพญาพิเภกแว่นแก้วประจำส่วนราชภา
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ คือว่า
ยังรอดความตายอีก
ท่านโหรา
พระเจ้าค่ะ
เป็นอะไรไปน่ะ
คือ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  คือ
ท่านกลัวสิ่งใด
คือหม่อมฉันเห็นพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเป็นยักษ์ด้วยกันจึงได้เห็นพวกยักษ์พระเจ้าค่ะ
ยักษ์
พระเจ้าค่ะ
ท่านหมายความว่ายังไง
วิรุฬจำบังพระเจ้าค่ะ
แต่เราไม่เห็นมีวิรุฬจำบัง
วิรุฬจำบังน่ะอยู่ใกล้ๆพระองค์นี่เองพระเจ้าค่ะ
อยู่ที่ไหนกันน่ะ
คุณผู้ชมครับ
พระองค์ไม่สามารถจะแตะต้องร่างเขาได้เขาไวมากพระเจ้าค่ะ ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์
หมายความว่าการตายของเหล่าสวาวานอนเป็นเพราะฝีมือของวิรุฬจำบัง
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้ากระนั้นเราจะทำอย่างไรดี
จะมีทางแก้ก็ทางเดียว เพราะว่าในขณะนี้วิรุฬจำบัง
วิรุฬจำบังเห็นวิเพก
ได้ใช้ผ้าประเจียดน่ะคลุมขึ้นบนศีรษะของเขาพระเจ้าค่ะ ทำ
อะไรกันน่ะเราไม่เห็น
ทำ ทำให้อากาศมืดมิดสนิทลงไปทั่ว
ไม่เห็นเจออะไรที่ไหนเลย
พระองค์ไม่เห็นเขาหรอกพระเจ้าค่ะเขาจะคอยจ้องประหารหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ วิรุฬจำบังใช้ผ้าประเจียดคลุมศีรษะขึ้นไป ทำให้กองทัพของพระองค์มืดมิดสนิทไปทั่ว แล้วก็เขาก็ก็ใช้ ใช้หอกประจำกายของเขาควบขี่ม้าไล่ฆ่าพวกวานรถึงแก่ความตายหมดเลยนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเราควรจะทำอย่างไรดีล่ะ
ก็ขอให้พระองค์น่ะแผลงสอน แผลง ทำไมกูจะบอก
วิรุฬจำบังน่ะเห็นร่างพี่เพกพี่เพกก็เห็นร่างวิรุฬจำบังครับเพราะเป็นยักษ์ด้วยกัน
ไอ้หลานไม่รักดี ไปเชื่อทศกัณฐ์ กลับไปซะนะไม่งั้นจะตาย
พูดกับใครท่านโหรา
วิรุฬจำบังเดียวค่ะ
เราไม่เห็นมีที่ไหนเลย
ทางแก้มีอยู่ทางเดียว ขอให้พระองค์นะแผลงสอน ให้ความสว่างนั้นเกิดขึ้นภายในฐานทัพของพระองค์ นั่นแหละพระเจ้าค่ะถึงจะเห็นร่างของพวกยักษ์ทำให้กองทัพของเราฟื้นขึ้นมานะพระเจ้าค่ะ ดอกแรกนะพระเจ้าค่ะ
ได้ ถ้าอย่างนั้น เราจะกระทำตามดังที่โหราพยาวิเภกบอกไว้
คุณผู้ชมครับติดตามชมกันต่อไปครับ
แพงซ้อนด้วยพันเอยท่านใด ให้ฝูงโยธาข้าไทย นั้นฟื้นมา
พระรามก็จะแผงสอนครับตามที่วิเวกได้เท็จทูลว่าให้ลมพระพายชายพัดมาแล้วก็อากาศที่มืดก็สว่างไสววานอนก็จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ประนมหัตถ์ นมัสการ เหนือเกศาช่วยโยธา ให้ฟื้น คืนระดี
คุณผู้ชมครับหันแล้วองค์พระราม จึงได้ใช้สอนพาดแผง ให้อากาศที่มืดมิดน่ะสว่างไสว วานอนทั้งหลายก็พลิกฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร ติดตามรับชมกันต่อไป